เกิดแผ่นดินไหวที่ปทุมธานีนะครับ ตอนนี้ยืนไม่อยู่เลยนะครับ อ่ายืนแล้วเวียนหัวแล้วดูสายไฟแรงสูงนะครับ สายไฟแรงสูงนะครับ สายไฟแรงสูงเอ็นไปเลยนะครับ คาดว่าน่าจะประมาณสี่ลิตรนะครับ ยังไม่หายนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ยัง ยังเวียนหัวอยู่เลยนะครับ อ่าดูสายไฟได้นะครับ อ่าดูสายไฟฟ้าแรงสูงได้เลยนะครับ อ่ายังแกว่งอยู่เลยนะครับ อ่าอ่านี่เห็นไหมครับ สายไฟแรงสูงยังไม่หยุดเลยนะครับ แรงสั่นสะเทือนนะครับ อ่าผมผมยืนผมยังสั่นเลย อ่าดูเลยนะครับเนี่ยครับสายไฟฟ้าแรงสูงยัง ยังแกว่งอยู่เลยนะครับ อ่าเริ่มเริ่มซาลงแล้วนะครับ เริ่มซาลงแล้ว อ่า เริ่มเริ่มหยุดแล้วครับ ตอนนี้ ตอนนี้ยืนยังไม่ยังไม่รู้สึกยังไม่รู้สึกแล้วนะครับ อ่ายืนเริ่มนิ่งแล้วนะครับ